มา มาฟังคลิปนี้ครับ จบเกมที่เวมบลีย์แชมป์เมเจอร์รายการแรก นี่คือความสำเร็จในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แฟนๆพาเลซคลั่ง น้ำตาหลั่งออกมา พร้อมๆกับแฟนซิตี้ที่ยังฉงนงงงวย เกมนี้มีปัญหาซับซ้อน แต่เมื่อมันถูกตัดสินไปแล้ว มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ไม่เคยพบได้บ่อย ในมนต์เสน่ห์ที่นับว่าบ้าของ เอฟ เอ ครับ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ล้มยักษ์แชมป์แรกในรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี พาเลซเถลิงแชมป์แบบโคตรบ้า เครดิตแชมป์นี้ครับต้องถูกมอบให้กับโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ โค้ชคนนี้สายเทคนิค และมีจิตที่แข็งแกร่งกว่าใคร และได้ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ปีครับ ยกระดับการยืนโซน ซ้อม pressing ลึก ใช้เซนเตอร์แบ็กตัวสูงเพื่อหยุดลูกโด่ง ดึงศักยภาพของเอเบริซี่เอเซ่และซามาใช้ได้เต็มสปีด จัดทีมได้อย่างยืดหยุ่น ไม่มีนักเตะคนใดที่แตะไม่ได้ ทุกคนมีบทบาท สร้างความมั่นใจในห้องแต่งตัว พวกเขาล้มยักษ์ได้ถ้าไม่กลัว เข้าไปชมคลิปเต็มๆของตัวเทพฟุตบอลได้ที่ช่องตัวเทพฟุตบอล อัพคลิปให้ชมทุกวัน